สำหรับประวัติวัตถุมงคลและพระเกจิที่จะนำเสนอใน EP นี้จะเป็นพระนันทวิริยะหรือเจ้าคุณโพ วัดชัยพฤกษ์มาลา จังหวัดกรุงเทพ เจ้าคุณโพท่านเกิดเมื่อวันที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2394 ตรงกับในสมัยรัชกาลที่ 3 ครั้นอายุได้ 22 ปี ท่านได้อุปสมบทที่วัดบางอ้อยช้าง จังหวัดนนทบุรี โดยได้รับฉายานามว่า ติสสทัสโส ต่อมาท่านได้ย้ายมาเป็นเจ้าอาวาส ณ วัดชัยพฤกษ์มาลา เจ้าคุณโพท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2465 สิริอายุได้ 76 ปี